คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตร789คลิปนี้อยู่ที่สีเลขอมตะนะครับ ก็เป็นสูตรเก่านะครับ มีให้2สูตรนะครับ สีเลขอมตะ 2สูตรนี้สามารถเข้ามาได้ทั้ง2ตัวล่างและ3ตัว สูตรที่1นะครับ ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีนะครับ สีเลขอมตะสูตรนี้ ก็ยังไม่หลุดนะครับ มาใช้กันต่อนะครับ มาดูกันนะครับของวันที่ 16 สิงหาคมจะได้เลขอะไร สูตรก็คือ 10 บนบวก 10 บน บวกหน่วยบน บวกหน่วยบน บวก 10 ล่าง บวก2บวก2บวก1ดูตัวอย่างกันนะครับ วันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ หางวดนี้ใช้ผลวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง4บวก4บวก6บวก6บวก9 4บวก6นะครับได้10 10บวก10เป็น20 20บวก9ได้29นำเลข9นะครับมาบวกกับเลขคงที่ตัวแรกก็บวก2นะครับเลขคงที่9บวก2คงที่ได้11ใช้เฉพาะเลข1 1บวก2คงที่ได้3 3บวก1คงที่ได้4 4บวก1คงที่ได้5ก็จะเป็น4เลขนี้นะครับ1 3 4 5ไปดูผลกันนะครับวันที่16กรกฎาคม รางวัลที่1นะครับ2 4 5 3 2 4เลขท้าย2ตัว2 6 4เลขนะครับสามารถเข้าได้ทั้ง3ตัวบนนะครับแล้วก็2ตัวล่าง ตัวแรกที่เข้ามาก็จะเป็นเลข3นะครับเลข3เข้าหลักร้อย ต่อไปเป็นเลข4นะครับเลข4เข้าหลักหน่วยบน ในงวดนี้ก็เข้าอยู่2เลข2หลักด้วยกันนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับหาวันที่1สิงหาคมนะครับจากสูตรนี้ ใช้วันที่16กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง2บวก2บวก4บวก4แล้วก็บวก2 2บวก2ได้4นะครับ4บวก4ได้8 8บวก4เป็น12 12บวก2ได้14ก็ใช้เลข4นะครับไปบวกกับเลขคงที่4บวก2คงที่ได้6บวก2คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9แล้วก็9นะครับบวกกับ1คงที่ได้10นะครับใช้เฉพาะเลข0หมวดก่อนที่ให้ไว้นะครับก็จะเป็น6 8 9 0ไปดูผลกันนะครับงวดล่าสุด1สิงหาคมรางวัลที่1ออก8 1 1 8 5 2เลขท้าย2ตัว50ที่เข้ามาตัวแรกก็จะเป็นเลข8นะครับ เลข8เข้ามาเป็นหลักร้อย แล้วก็มีเลข0อีก1ตัวนะครับที่เข้ามา เลข0ก็เข้ามาเป็นหลักหน่วยล่าง งวดนี้ก็เข้า2เลข2หลักนะครับ มาหากันต่อเลยนะครับ16สิงหาคมนะครับ ใช้วันที่1สิงหาคมเป็นตัวตั้ง วันที่1นะครับ8 1 1 8 5 2เลขท้าย2ตัว5 0 5บวก5บวก2บวก2บวก5 5บวก5ได้10นะครับ10บวก2ได้12 12บวก2ได้14 14บวก5ได้19ใช้เลข9นะครับบวกเลขคงที่9บวกกับ2คงที่ได้11ใช้เฉพาะเลข1 1บวก2คงที่ได้3 3บวก1คงที่ได้4แล้วก็4นะครับบวกกับ1คงที่ได้5ก็ได้ครบแล้วนะครับทั้ง4เลขนะครับ สรุปนะครับ4เลขอมตะนะครับสูตรที่1นะครับ งวดประจำวันที่16สิงหาคม2568 1345ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ สูตรเก่านะครับเข้ามายาวๆด้วยกันนะครับสูตรนี้ ย้ำอีกทีนะครับ สูตรในคลิปนี้นะครับสามารถเข้าได้ทั้ง3ตัวบนและ2ตัวล่าง ไปต่อกันอีกหนึ่งสูตรนะครับสูตรที่2นะครับตีคู่กันมานะครับเข้ายาวๆกันทั้ง2สูตร130 กว่างวดนะครับทั้ง2สูตร สูตรที่2นะครับก็คือหลักร้อยบวก10บน บวก หน่วยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวก2บวก1บวก2บวก3มาดูตัวอย่างกันนะครับหาวันที่16กรกฎาคมใช้วันที่1กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง2บวก4บวก6บวก6บวก1 2บวก4นะครับได้6 6บวก6ได้12 12บวก6ได้18บวก1ได้19เลข9ไปบวกกับเลขคงที่9บวก2คงที่ได้11นะครับใช้เฉพาะเลข1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก2คงที่ได้4 4บวก3คงที่ได้7 1 2 4 7 4เลขนี้นะครับ16กรกฎาคม ผลรางวัลที่1นะครับ2 4 5 3 2 4เลขท้าย2ตัว2 6ที่เข้ามาก็จะเป็นเลข2นะครับตัวแรก เลข2มาด้วยกัน2หลักนะครับมี10บน1ตัวแล้วครับแล้วก็10ล่างอีก1ตัว ตัวต่อไปเลข4นะครับเลข4เข้ามาหลัก หน่วยบน ในงวดนี้เข้าอยู่2เลขมา3หลักด้วยกัน ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับ1สิงหาคมนะครับใช้วันที่16กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1นะครับ2 4 5 3 2 4เลขท้าย2ตัว2 3บวก2บวก4บวก4บวก6 3บวก2ได้5 5บวก4ได้9 9บวก4ได้13 13บวก6ได้19ก็ใช้เลข9นะไปบวกกับเลขคงที่นะครับ9บวก2คงที่นะครับได้11ก็ใช้เฉพาะเลข1เลขดับก็จะเป็น เลขเด่นนะครับไม่ใช่เลขดับ4เลขอมตะนะครับตัวแรกก็จะเป็นเลข1ติดเลขดับนะครับเลขดับมาหลายงวดนะครับลืมไป1บวก1คงที่นะครับเท่ากับ2 2บวกกับ2คงที่ได้4แล้วก็4นะครับบวก3คงที่ได้7นะครับ1 2 4 7ไปดูผลกันนะครับ1สิงหาคม รางวัลที่1ออก8 1 1 8 5 2เลขท้าย2ตัว50ก็เข้ามาเป็นเลข2นะครับที่เข้ามา เลข2มาหลักหน่วยบนนะครับ ต้องนะครับ มาหาวันที่16สิงหาคมกันเลยนะครับ ใช้วันที่1สิงหาคมเป็นตัวตั้ง 8บวก5บวก2บวก2บวก0 8บวก5นะครับได้13 13นะครับบวก2ได้15 15บวก2ได้17ก็ใช้เลข7นะไปบวกกับเลขคงที่7บวกกับ2คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10นะครับใช้เฉพาะเลข0 0บวก2คงที่ได้2แล้วก็2นะครับบวก3คงที่ได้5ครบแล้วนะครับทั้ง4เลขนะครับ สรุปนะครับ4เลขอมตะงวดประจำวันที่16สิงหาคม2568 9025นี้เป็นของสูตรที่2นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบ จับ2สูตรชนกันนะครับเดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับ สูตรที่1นะครับได้1 3 4 5แล้วก็สูตรที่2นะครับจะได้9 0 2 5 2สูตรนะครับตัวเลขที่เหมือนกันมีแค่ตัวเดียว ในงวดนี้นะครับก็จะเป็นเลข5งวดก่อนนะครับ จับชนกันไม่เหมือนกันนะครับทั้ง2สูตรนะครับ งวดนี้เหมือนกันอยู่1เลขเลข5ขอฝากไว้พิจารณาอีกทีนะครับใครชอบน้อยชุดนะครับลองจับชนกันดูได้นะครับ ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามี ใครชอบสูตรไหนนะครับนำไปใช้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ